ครับวันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องทำความเย็นหรือเครื่องปรับอากาศรถยนต์นะครับ ประกอบด้วย นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ แผงร้อนนะครับ dryer วาล์วแผงเย็น วนแค่นี้ครับ ถ้าสังเกตก็มีอยู่แค่นี้ <coughs> นะครับ และสิ่งที่ทำให้ เกิดความเย็นในระบบ ปรับอากาศก็คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำยาที่มีคุณสมบัติของเป็นน้ำแล้วเปลี่ยนจากน้ำกลายเป็นก๊าซเนี่ยทำให้เกิดความเย็น นะครับแล้วเปลี่ยนจากก๊าซกลายเป็นน้ำก็ทำให้เกิดความร้อนแค่นั้นนะครับ ต้องรู้ก่อนนะครับสถานะของ น้ำยาเปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายเป็นก๊าซทำให้เกิดความเย็น เปลี่ยนจากก๊าซกลายเป็นน้ำทำให้เกิดความร้อนนะครับคราวนี้เรามาดู ปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ทำไมแอร์ถึงเย็นไม่สู้แดด นะครับก็คือ 1 คอมเพรสเซอร์ของท่านร้อน นะครับ 2 แผงคอยล์ร้อนของท่านระบายความร้อนไม่ได้ เนื่องจากสาเหตุหลายๆอย่าง แค่นั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ไข นะครับการแก้ไขแอร์ที่เย็นไม่สู้แดดก็คือ 1 ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านเนี่ยไม่ร้อน นะครับก็คือการ run น้ำมันคอมเพรสเซอร์แคร์ลงไป1ขวด คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านก็จะไม่ร้อน 2 แผงร้อนทำไงให้ คายความร้อนได้ดีทุกวันนี้ที่แผงร้อนคายความร้อนไม่ได้เนื่องจากมีน้ำมันคอมในระบบไปอยู่ในแผง พอตอนน้ำมันคอมไปอยู่ในแผงท่านเข้าใจไหมครับ มันก็จะไปกลั่นตัวกลายเป็นน้ำนันอยู่ในแผง นะครับ มันก็จะไปอมความร้อนเมื่ออมความร้อนน้ำยาแอร์นะครับที่เข้ามาที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนสถานะจากก๊าซกลายเป็นน้ำในแผงแอร์มันจะเกิดความร้อนและตัวนี้จะตัวคายความร้อน แต่แทนจะคายความร้อนเนี่ยน้ำมันคอมที่อยู่ภายในระบบในแผงคอยล์ร้อนเนี่ยมันไปอยู่ข้างในมันก็จะไปตัน ในตัวที่วิ่งระบบน้ำยาที่วิ่งคายความร้อน และหรือไปกองอยู่ทำให้อุณหภูมิของน้ำยาแทนจะคายความร้อนก็มีความสูงขึ้น นะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้นแทนที่เราจะฉีดเปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายเป็น ก๊าซ ที่วาล์วนะครับ ทำให้เกิดความเย็นในตู้คอยเย็นอันนี้นะครับมันก็เลยเกิดปัญหา อันนี้วิธีการแก้ไขปัญหาน้ำมัน ค้างอยู่ในแผง ง่ายๆครับก็คือ โยนน้ำมันออกมานะครับเราโยนน้ำมันออกมาจากแผงคอยล์ร้อนโยนวนกลับเข้าไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์ ง่ายๆโดยการที่เรา cap น้ำยาไว้เนี่ยนะครับเราเปิด run ข้ามมาเลย ก่อนที่เราจะเปิด run ข้ามมาเราต้องทำให้ยัง น้ำยาในแผงเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำก่อน มันจะได้อุ้มน้ำมันวิ่งกลับมาได้ ทำยังไงครับก็คือ ทำให้แผงมีความร้อนเมื่อมันมี high side ขึ้นสูงเราน้ำเย็นลดเลยครับให้เปลี่ยนสถานะเลย แล้วเราก็เปิด ให้คอร์สข้าม แค่นี้แหละครับ โยนไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยๆจนน้ำมันที่อยู่ในแผงหมด หรืออย่างที่สองก็คือถอดระบบมาล้าง ระบบข้างในการล้างระบบคือล้างน้ำมันที่ค้างอยู่ในแผงออกไปให้หมด แล้วก็ประกอบไว้ใหม่ แล้วก็แวกเติมน้ำยา แต่ที่สำคัญคืออย่าทำให้คอมร้อน แก้ไขปัญหาด้วยคอมเพรสเซอร์แค่ขวดเดียวแค่นั้นเอง เมื่อคอมของท่านไม่ร้อน แทนที่คอมเพรสเซอร์แอร์ <coughs> เมื่อไม่ร้อนก็จะมีแรงอัดมีกำลังมากขึ้น นะครับ มีกำลังในการอัดน้ำยามากขึ้น เมื่อมีกำลังในการอัดน้ำยามากขึ้น อัดแต่น้ำยานะครับไม่ใช่น้ำมันเมื่อน้ำมันไม่ไปที่แผง แผงคลายความร้อนได้ไม่มีน้ำมันตกค้างในแผงไม่มีเขาเรียกความเสถียรเขาเรียกทำให้เกิดความเสถียรภายในระบบได้ ท่านควบคุม high side ได้ high side ท่านควบคุมได้ แอร์ก็จะเย็นสู้แดดง่ายๆแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับคอมเพรสเซอร์แค่ขวดเดียว by Mr. Koolman ทำให้รถของท่านเย็นฉ่ำ ประหยัดน้ำมัน แอร์ไม่กินกำลังคอมเบาประหยัดน้ำมันครับ สนใจปรึกษาเราได้นะครับ 092 6565152 ยินดีให้รับใช้และให้คำแนะนำครับ จะถูกจะแพงไม่ว่าขอให้ปัญหาจบ นะครับ แอร์เย็นต้องเย็นยาวๆไม่ใช่เย็นแค่2 เดือน 3 เดือน ถ้าสนใจที่จะ รักรถท่านทำให้แอร์รถท่านเย็นยาวๆนะครับ <coughs> หน้าไหนก็เย็นไม่พัง นะครับสนใจติดต่อเราได้ครับ 0926565152 ครับสวัสดีครับ